สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับน้องดาวสาวศรีสะเกษคนเดิมนะคะ และช่อง Canada-Life-By-Dao นะคะ วันนี้ดาวจะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำเค้กกล้วยหอมกันนะคะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ เราไปเริ่มดูที่ส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมกันเลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราบดกล้วยหอมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาตีน้ำตาลนะคะ ผสมกับ ไข่นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เทน้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ตอกไข่เข้าไปนะคะ สองฟอง แล้วก็ตีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเติม เนยละลายนะคะ แปดสิบ กรัมนะคะ ลงไปนะคะ ตามด้วยเนื้อ กล้วยหอมบดนะคะ ใส่ลงไปให้หมดนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เทนมสดลงไปนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะเติมแป้งลงไปนะคะ แล้วก็นวดอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแป้งผสมผงฟูเกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราตีแป้งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อก็จะเนียนๆประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อของเค้กกล้วยหอมนะคะ จะไปเทใส่พิมพ์นะคะ ก็ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะเทส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมที่เรา ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเปิดตู้อบทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าระหว่างที่เราเทส่วนผสมลงไปในพิมพ์เนี่ย กว่าจะเสร็จก็จะทำให้เตาอบของเราพร้อมที่จะอบเค้กกล้วยหอมนะคะ เราจะมาเปิดเตาอบทิ้งไว้นะคะ ดาวใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเทเค้กกล้วยหอมใส่พิมพ์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเทเค้กกล้วยหอมที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทลงไปในพิมพ์นะคะ ไม่ต้องเทเต็มพิมพ์นะคะ เพื่อนใช้แค่สามในสี่นะคะ เพราะว่า ถ้าเราเทไปเต็ม ตอนที่เค้กกล้วยหอมเสร็จนะคะ มันก็จะล้นออกมานอกพิมพ์นะคะ ก็เทไปแค่สามส่วนสี่เนาะ ค่ะหลังจากที่เราเท ส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมเสร็จแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะดาวจะทำได้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องเทเต็มนะคะ ประมาณ สามส่วนสี่ ของ cupcake นะคะ หรือว่าถ้วย cupcake นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ถ้าคนไหนที่อยากจะใส่ แต่งหน้าเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ วันนี้ดาวก็จะใช้เป็น ช็อกโกแลตชิพนะคะ ดาวก็จะใส่ลงไปในเค้กกล้วยหอมของดาวนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปในเค้กกล้วยหอมนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ก็เอาเข้าตู้อบได้เลยนะคะ ก็วันนี้ดาวจะใส่เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ พอเป็นพิธี สัก สามถึงสี่ ชิ้นเนาะ ประมาณนี้ อ่ะอันนั้นหล่นไปสี่ชิ้นไม่เป็นไรค่ะ พิเศษ ชิ้นสุดท้าย โอเค จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เรามาเริ่มอบกันเลยค่ะ ใส่ลงไป ระวังมือนะคะ โอเค เราใช้เวลาอบ ยี่สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ อีก ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวเรามาเช็คเค้กกล้วยหอมของเรากันนะคะ ตอนนี้เวลาผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ เค้กกล้วยหอมของเราก็เริ่มขึ้นฟูแล้วนะคะ เริ่มจะได้กลิ่นหอมๆออกมานอกเตาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นฟูสวยเลย ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเอาเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ ออกมาไว้ข้างนอกนะคะ โอ้โห สีสวยมากเลยค่ะ เอาไว้ข้างบนก่อนนะคะ อีกถาดหนึ่ง สีสวยมากค่ะทุกคน หอมมากเลย เดี๋ยวเรามาไว้ข้างบนก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราอบเค้กกล้วยหอมของเราครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ สีไม่เข้มมากนะคะ สีกำลังสวยเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเอาเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ มาตากบนตะแกรงนะคะ ให้คลายร้อนนะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเราก็จะวางให้เค้กกล้วยหอมของเราคลายร้อนนะคะ เป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเค้กกล้วยหอมเนี่ยจะไม่มีล้นออกมาจากขอบของแม่พิมพ์เลยนะคะ เพราะว่าเราเทส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมลงไปแค่ สามส่วนสี่ นะคะ หน้าตาจะออกมาสวยแล้วก็เต็มพิมพ์แบบนี้นะคะ จะไม่มีล้นออกมาเลอะเทอะพิมพ์ของเรานะคะ เห็นไหมคะ ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามารับฟังในการทำเค้กกล้วยหอมกับดาวในวันนี้นะคะ คลิปหน้าดาวจะพาไปทำอะไรไปดูอะไรหรือไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมคลิปครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ